ອໍ ແລ້ວແລ້ວນີ້ สบายดีเด้อน้องจ้อย
โดย
เอ้า แล้วแล้วอันนี้ฮะ โอ้ ก่อช่างกะแอมแล้วบ่เลยเนาะ แอมกะเนาะ โอ้ ไวอีหลี ไผเฮ็ดอันนี้
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง
โดย
โอ้โธ่ สุดยอดอีหลีน้อง
2 เมตร 90
น้องจ้อยหามผู้เดียวเลยเนาะ บ่ย้านหักบ่ โอ้ โอ้ย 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 ประมาทได้ หักได้
เหี่ยวขึ้นไปมันหักเห็นได้ เอาไม้แผ่นหนึ่ง 2 เมตร
หักกะซื้อใหม่ ป้าจ้อย เป็นป้าจ้อยได้เดี๋ยวนี้
ได้บ่
ตัดมา ตัดมา
เอาแต้มหนึ่ง ผู้แทนใครกันตัดทิ่มเลย เอาตามคนแทก
เอาทำไม เอาลง เอาลง ขึ้นน่ะ
เดี๋ยวตัด
ผิดพลาดแล้วพี่น้องเนาะ
เอาขึ้นมาตัดอยู่พี่ก็ได้
ผิดพลาดนิดนึงพี่น้องเอ้ย เนาะ กราบทักทายสบายดี สบายดี แล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีป้าลุง แล้วก็ FC กันเบิดสู่ผู้สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทย ว่าอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบน้องผัดไช Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องเอ้ย พบพ้อตอนนี้ก็ช่วงบ่ายๆ ช่วงเที่ยงพี่น้องเนาะ ตอนนี้น้องผัดไชก็อยู่ทางเฮือนชานของน้องสลาคือเก่าพี่น้องเนาะ ก็เลยพาน้องไปเบิ่งเนาะ เพิ่นเฮ็ดเฮือนน้องจ้อยอะไรพี่น้องเนาะ ว่าเฮ็ดฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ย ล่าสุดเพิ่นติดไม้เฌอร่าแล้วเลยบ่พี่น้องเนาะ ว่าแนวใด ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ พี่น้องเนาะ แนมมาแต่ไกลกะเด่นกว่าหมู่เลยพี่น้องเนาะ สีทะเลพี่น้องเอ้ยเนาะ ป๊าดโธ่ แนมมาก็ยังเวอร์วังอลังการพี่น้องเนาะ เอ้า แล้วแล้วบ่อันนี้เนาะ อ๋อ แล้วแล้วนี่ สบายดีเด้อน้องจ้อย
โดย สบายดี
เอ้า แล้วแล้วอันนี้ฮะ โอ้ ก่อช่างกะแอมแล้วบ่เลยเนาะ แอมกะเนาะ โอ้ ไวอีหลี ไผเฮ็ดอันนี้
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง
โดย
โอ้ โธ่ สุดยอดอีหลี น้องจ้อยเพิ่นเฮ็ดแล้วหลังหนึ่งแหละพี่น้องเนาะ สายไม้เซราจนแล้วแหละนี่ ป๊าดทิโธ่ ก่อก็ก่อแต่มื้อนะพุ้นติอันนี้เนาะ ไวอีหลีอันนี้ นอนไสมื้อแลงฮะ
นอนอยู่พุ้นแหละ
ฮะ
นอนอยู่พุ้นแหละ
เอ้า เพื่อไผนอนซะนี่
บ่มีไผ
เอ้า <laughs> ก็แล้วมีคนนอนเนาะ ให้ออกให้ใส่พ่อแก้วบ่
ใส่เองมันเลย
เออ มันเลอ
โดย
เออ มันเลอ มันใส่เองบ่
เออ มันไม่เลอ
เจ้าบ่เลอฮะ
ไม้เสือ
ไม้เสลาเลอ เออ คือว่าเจ้าเลอซะดอก <laughs> อย่างเนาะ โธ่ มาทางนี้บัดนี้ สิแล้วเลยอันนี้เนาะ ยังอยู่ทางหน้านี่บ่น้องจ้อย แม่นบ่
ยัง เดือนนั้นนะ
เออ ทางเทิงพร้อม
โดย
ยังเอ้ย โธ่ รวดเร็วทันใจ เพิ่นนั่นใส่แต่มื้อใดนี่ไม้เสลานี่
วานนี้ใส่ข้างหนึ่ง
วานนี้แล้วข้างหนึ่ง
โดย
เออ โตนี่นี่หากะเฮ็ดมื้อเช้านี้
โดย
โอ้ เบิ่งพี่น้องเนาะ แล้วบ่มื้อนี้ ตอนเช้านี่ ตอนเที่ยงนี่ ตอนแลงสิได้มุงหรือบ่พี่น้องเนาะ ฮะ เจ้าไม้ลงจ้อย ทางคนตัดไม้เสลาเฮ็ดนั่นแหละ สบายดีเด้อ เนาะ สบายดีเด้อทางเทิงเด้อ โอ้ย ทางลุ่มนำเด้อ สบายดีเด้อ ทางลุ่มเด้อ <laughs> ເອົາຂຶ້ນນ້ອງຈ້ອຍ.
ຂຶ້ນບໍ່?
ຕອນແລງຈັກວ່າໄດ້ມຸງບໍ່ຈັກນີ້.
ຈັບ
ແລ້ວບໍ່ ແລ້ວບໍ່ຕອນທ່ຽງນີ້ ຍາຍແມ່ສະຫຼານີ້? ກະວ່າແລ້ວ.
ຍັງບໍ່ຫຼາຍເດ້ ດຽວ.
ໂດຍ.
ໄດ້ບໍ່?
ນ້ຳໄປນີ້ແລ້ວນະ.
ໂອເຄ ນ້ອງເນາະ ແນມມາແຕ່ເຊໂນກໍເຫັນອັນນີ້ຮະ ສີມັນເດັ່ນເກີນເດ້. ເອົ້າ ແນມມາແຕ່ເຊໂນກໍຮູ້ແລ້ວວ່າເຮືອນນ້ອງຈ້ອຍນີ້ຮະເນາະ.
ຄືນບໍ່? ອໍ ໄປມາກໍຍັງບໍ່ເຫັນເນາະ. ຄືນ ໂອ້ ຮຽບຮ້ອຍເລີຍ ໄວເກີນ.
ສອງຄົນບໍ່ໄດ້ ສອງຄົນບໍ່ໄດ້.
ຄືວ່າ
ໂອ້ ລອງຫັກເດີນ້ອງຈ້ອຍເດີ ບໍ່ຫາມສອງຄົນ. ຫັກແທ້ໆ ຫັກແທ້ໆ ຫັກແທ້ໆ.
ເອົາແມັດມາໃຫ້ຂ້ອຍແດ່. ເອົາແມັດຢູ່ໃສເທກນະ ເທກກໍໄດ້ບໍ່?
ເອີຍ
ຄຸນທຳແບບນີ້ເຫລອ?
<laughs>
ຂຽວເດ້ ຂຽວທຶງແລ້ວບໍ່?
ກາງເສັ້ນຕົວນັ້ນເດີ.
ເພິ່ນບໍ່ຢ້ານແລ້ວ ເພິ່ນຈໍສະຫວັນຮ້ອນໆ ວ່າຈຶ່ງຈັບ.
ຮ້ອນໆ ຈຶ່ງຈັບບໍ່?
ເວົ້າເປັນຕາຂ້ອຍຊິແທ້ນີ້ເນາະ.
ເປັນຕາຕື່ນເນາະ.
ເອີ ເວົ້າເປັນຕາຢ້ານແທ້. ເອົາໃໝ່ດູ ສະ ຈັບໃຫ້ເບິ່ງໃຫ້ໃໝ່ດູ. ນ້ອງຊີຈັບເບິ່ງດູ. <laughs> ຈັບໄດ້ຢູ່ຈຶກໂລດບໍ່?
ໄມ້ເປັນຫຍັງ? ໄມ້ກອກປຶກ.
ສີຜ້າເດັ່ນ ສີທະເລແມ່ນສີຜ້າເນາະ.
ມາເດີ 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 ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາເດີ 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 ຈັບຄືຊື່
ຕັດກ່ອນນະ
ດາວ ດາວ
ເລີ່ມສອງເສັ້ນ
ຈັບຄືຊື່ນະ ນ້ອງຈ້ອຍ ບໍ່ໄດ້ແຕະ ຈັບຄືລູກຊື່ ຕົວເອງບໍ່ຈັບ.
ຈະບົກຈະຕົກ.
ຈັບຂອງຄືນ້ອງຈ້ອຍ
ດຶງມາແປ້ນນະ
ໄດ້ບໍ່? ບໍ່ງ່າຍ ເປັນກອງຈັກເນາະ.
ກອງໜຶ່ງນະ.
ສ່ວນເພື່ອນລົງຈາກນັ້ນອີກ.
ໃສ່ນ້ຳຊິລົງທາງໃດເນາະ.
ຍາກໃຜຍາກຕໍ່
ມີພະຍາດນະ ມີພະຍາດນະ ບໍ່ສົມຍາດຕອກບໍ່ ຈະຍາດຕອກນຳເພິ່ນບໍ່? ພະຍາດພຸ້ນນະເວີຍ.
ມາອີກ ແມ່ ກະລະແມັດມາ
ກະລະແມັດເຈົ້າ ເຮົາບໍ່ໃຫ້ໄດ້ຕົວນີ້.
ເຖິງບໍ່?
ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ໂທຫານ້ອງເທບໍ່? ນ້ອງເທເປັນນະ.
ນ້ອງຈ້ອຍຫາມຜູ້ດຽວເລີຍເນາະ. ບໍ່ຢ້ານຫັກບໍ່? ໂອ້ ໂອ້ຍ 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 ປະໝາດໄດ໋ ຫັກໄດ໋. ເອີ ແພງໄດ້ຕັບໜຶ່ງນີ້ແພງເຕີບແລ້ວນີ້ເນາະ. ແມ່ນນະ ເກືອບພັນ ເກືອບ 1000 ບາດເນາະ ຫ້າແຜ່ນໜຶ່ງ ແຜ່ນລະ 200.
ຕອກແລ້ວລະ.
ເກັບມ້ຽນນຳ ຈັ່ງບໍ່ຫົກ.
ຕີຂໍ້ໄກ່ ເດີຈ້ອຍວ່າຫັ້ນ.
ຕົວນີ້ກໍທີ່ວ່າທີ່ນີ້ກໍ
ບໍ່ຕໍ່ ບໍ່ໄດ້ຕໍ່
ເກັບໄວ້ແລ້ວມັນຫາກມີປະໂຫຍດ. ແອ້ມມັນ ອັນນີ້ເຈົ້າໃໝ່ກໍໄດ້ເຊີຍໄດ້ນີ້. ເອີ ງາມເຊີຍໄດ້ຫາ ໃຄກວ່າເອົາໄມ້ອັນນີ້ແອ້ມຢູ່. <laughs>
ເອົາ ອັນ ເອົາ ສະຫຼັບເລີຍ
ແທກມັນບາກບໍ່ ຫຼືແທກກັນກ່ອນ? ໂອ້ ພໍ່ແປ້ງເຈົ້າບໍ່ຢ້ານບໍ່? ເຈົ້າມາເອົາຄາບຕະປູ <laughs> ເຄມີລ້ວນເລີຍ ກິນຮອດຕະປູນີ້ເນາະ ພໍ່ແປ້ງນີ້.
ຈ້ອຍ ລາວອື່ນລົງເລີຍ ເຈົ້າຊິອັນອຶ້ງເລີຍແຫຼະຈັກໜ້ອຍ.
ຢ້ານແລ້ວ. ເອົາ ລາວຄາບດີໄດ້ເມື່ອກີ້.
ຄາບມັນຍັງທຳມະດາ ລາວວ່າ ລາວຈ້ອຍລາວອື່ນໃຫ້ເບິ່ງພ້ອມ.
ເກັ່ງອີ່ຫຼີເນາະ.
ຄວາມສາມາດພິເສດເດ້ ຈ້ອຍ ເຮົາໂຊຄວາມສາມາດພິເສດ ອື່ນຕະປູໃຫ້ເບິ່ງເລີຍ.
ເກັ່ງອີ່ຫຼີເນາະ. ແປ້ງ
ຢ້ານອຶ້ງເລີຍ FC ນີ້ກະ.
2 ແມັດ 98 ເອີ ແມ່ນບໍ່ ແມ່ນ 2 ແມັດ 98.
ໃຈເຢັນ ໃຈເຢັນ ມາແລ້ວ ມາລະ.
ນີ້
ບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ຍັງອີກສາມສີ່ແຜ່ນໜຶ່ງບໍ່ຈັກນີ້.
ມາ ມາ ມາ.
ເຂົ້າທາງນີ້ກ່ອນ. ໄດ້ບໍ່? ເອີ ນີ້ ມາເລີຍ.
ນີ້ນະ. ໂອ້ ຍັງຕັບດຽວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ພໍຢູ່ບໍ່ນີ້? ພໍຢູ່ບໍ່ນ້ອງຈ້ອຍ ຍັງຕັບດຽວນີ້ ຮະ? ຍັງຊິຈ່າຍອັນແບບອັນນັ້ນອີກແລ້ວວະ ຂອບຂ້າງມັນບໍ່ ເພິ່ນເອີ້ນຫຍັງ?
ຢາງ
ໃສ່ມື້ໃດລະວະ?
ຍັງ
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໃສ່ຊ້ຳ.
ຍັງທາງເທິງ.
ເອີ ເອົາແທກມາໂລດ.
ຂໍຢ້ານບໍ່ພໍຊ້ຳບໍ່ຈັກນີ້.
ຕົວນັ້ນດຽວຄ່ອຍບາກເຜື່ອເອົາ ເອົາເທົ່າໃດ ເອົາຕົ້ນຂ້າງນັ້ນ 5 ເຊັນບໍ່ ຫຼື 3 ເຊັນ?
ตัวนี้เอาสมมติ 2 4ลงยังน้องจ้อย
พออยู่หรอก ลงเงิน
ลงเงินบ่
โดย
เท่าไหร่
ถึงกับหนึ่งบ่พอ
ฮะ
พออยู่ดอก
ข่อยว่าบ่ส่งข่อยว่า
2 กดบาก บากพี่เด้อ
เจ้าบ่พอ2-3แผ่นผมอยาก ของน้องหลาหาเรือบ่คือว่าพอ
เนาะ
เรือ
บากลงใต้เด้อ
โอ้พอดีได้ยังได้แต่ตัวสั่น
บากลงใต้
เรือจะตัดแบบคลอดแคนแบบนี้
จะเส้นกว่าอันนี้ พันไว้
เก็บมาต่อก็ได้คันบ่พอน้องจ้อย สีแดงกับสีฟ้ามันปนกันเลยเป็นจัง
กันได้บ่
มันก็งามอีกแบบเด้แปลกหมู่ว้าวเนาะของอีกได้แปลกหมู่ เขาก็ต้องเฮ็ดให้แปลกหมู่เลย
7 เส้นหลักบ่แม่นได้ผมเลิกขาด
ยังขอบตัวนี้พี่น้องเนาะ
แข้งไม่แข้งยังก่อน
แล้วก็เบื้องนั้น
แข้งสี่บ่หรือแข้งห้า โอ้โหเลย แม่นบ่ได้บ่ ที่เชื่อลงหลายให้มันบ่หา
บ่ได้ออกมา น้องไหนบ่ได้ออกมาเลยบ่
แล้ว
เห็นได้
ขาดแล้ว
โอเคกับแล้วมาเลยเนาะ
มา มา
ตกทางตก
จะลงหลายปานนั้นบ่บ่ฮอดแล้ว โอเคกัน5 เส้น6 เส้นพอ
เก้าบาก8 เส้น ตกลงลูก8 เส้น
8 เส้น
นาซี่ บาก8นาซี่ ซ้ำกันบวกกับ8
อันนี้บางเพิ่งเนาะ6แล้วก็8
บากขึ้นเบิ่งฮะ บากขึ้นท้องได้นี่มัดได้ บากขึ้นท้องเด้อ รวมบันทึกได้
ไปตัวนั้นแล้ว2 เมตร เอา99เอา98เด้อ98
มันกำลังสิบากพี่น้องเนาะ
เออบากมานานละบากขึ้นท้องมัด อยู่ลงลุ่มเด้อ
<laughs>
ก็ได้นะ
เอา6 เซนเผื่อไว้
มองกว้างก็ได้
ข้างที่ห้าบากกันบ่
บากกันอะไรมันเนาะ
มันก็มันบางข้างนั้นบ่ได้บากนะบ่ได้บากบากบ่บ่ได้บากข้างนั้นเฮาเทกตัวนี้ตัวใต้ บ่ได้บากข้างนี้นะ บ่ค่ะไม่ตัวนั้นบ่ได้บากเฮาเทกเอาตัวนี้ ตัวนี้
บ่เอาชนนี้บ่
เออเทกเอาตัวนี้
อ้าวบาก บากก็ได้จัง
พอแก้วบ่ใช่น้องจ้อย
เอาก่อนแค่
บ่เฮ็ดกิน มื้อเฮ็ดกิน
รอต่อ
บาทเนาะ
เดี๋ยวมาทักไหม
อืม
ไป
ย่อผู้เดียวยังย่อมาแล้วเราอะ
<laughs> ย่อได้ย่อได้อีดอก ย่อขึ้นไปมันฮักเห็นได้
อืม
เอาไม่แค่นั้นเข้าไม่ทัน
ฮักกะซื้อไม้ปลาจ้อย เป็นปลาจ้อยได้เดี๋ยวนี้
ได้บ่
ตัดมาตัดมา
เอาแต้มไป
ผู้แทนใครนั้น
ตัดพิมพ์ด้วยคุณ
เอาตามคนแทก
<laughs>
เอาทำไม เอาลงลงขึ้นน่ะ
เดี๋ยวตัด
ผิดพลาดแล้วพี่น้องเนาะ
เอาขึ้นมาตัดอยู่พี่ก็ได้ ตัดอยู่นี่
ผิดพลาดนิดนึงเอาเลย เอาตัวสั่นต่อใส่เอาหน่อยหนึ่งเนาะ
เอาตัวสัตว์ต่อได้บ่ลูก ตอนนั้นตัวนั้น อันนั้น ตัวแม็กกว่ามีอยู่เลย
หมอต่อบ่ได้หรอก
ต่อบ่ได้บ่
เดี๋ยว มันลงอันนี้แต่ตัวนั้นเรือมาต่อทีเลยแบบ
เออนั่นก็ได้
ตัดถึงเนาะ
ຂຶ້ນ.
ໄດ້ບໍ່ບາດນີ້เนาะ เฮ้ย ປຶບ ພໍดีเนาะ ได้เรียบร้อยเลย
ได้บ่
พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็คือสิประมาณนี้เด้อเพื่อนเด้อเนาะ ก็อัปเดตบ้านน้องจ้อยล่าสุดพี่น้องเนาะ ก่อนพักเที่ยงพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ใกล้สิแล้วแล้วแหละพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลาย พ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ โดยขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปน้องผัดไซแต่ต้นจนจบ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ เบิ่งแล้วบ่ข้ามโฆษณาให้น้องผัดไซเด้อพี่น้องเด้อ โดยที่สำคัญโฆษณาน้องผัดไซนำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ เม้นมาบอกน้องไซแน่ว่ามีโฆษณาเข้าอยู่บ่ช่วงนี้เนาะ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี